สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับ เช้าวันนี้ที่เราจะมาเรียนพระคำของพระเจ้าด้วยกันอีกตอนหนึ่งนะครับ สั้นๆนะขอให้น้องๆที่จะตั้งใจฟังนะครับเพื่อจะเข้าใจความหมาย ของพระคำพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ขอบคุณพระเจ้าที่ ข้าพระองค์ทั้งหลายรวมถึงน้องๆแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ในคริสตจักรก็ยังได้มีโอกาสที่จะนมัสการพระเจ้าและเรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันขอพระองค์ประทานสติปัญญาความเข้าใจให้กับ ข้าพระองค์ทั้งหลายน้องๆที่จะเข้าใจ ในพระคำของพระองค์ฝากสำหรับเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้พระคำของพระเจ้าสั้นๆตอนหนึ่งนะฮะเราจะ อ่านตามนะฮะที่ปรากฏในหน้าจอนะครับอยู่ในมัทธิว จริงๆภาพรวมก็อยู่ในมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบสามถึงยี่สิบนี่แหละนะครับแต่ว่า จะอ่านแค่บางข้อนะครับ ในตอนนี้เมื่อพระเยซูถามสาวกของพระองค์ว่า คนทั้งหลายเนี่ยว่าพระองค์เป็นใครนะครับ นะพระสาวกก็ตอบพระองค์ว่าบางคนก็บอกพระองค์เป็น เอลียานะครับบางคนบอกเป็นเยเรมีบางคนบอกเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับเมื่อพระเยซูถามมาถึง สาวกนะครับนะใน ข้อสิบห้านะครับบอกว่า แล้วพระองค์ตรัสถามเขาทั้งหลายว่า แล้วพวกท่านว่าเราเป็นใคร ซีโมนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเยซูตรัสกับเขาว่าซีโมนบุตรโยนาเอ๋ย ท่านก็เป็นสุข เพราะมนุษย์ไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้แก่ท่าน แต่พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผยให้ทราบ นี่คือสิ่งที่ เป็นคำพูดของเปโตรในตอนนี้ เปโตรตอบ ตรงไหมครับ ตรงนะครับนะเปโตรตอบตรงๆเลยนะฮะนะตรงกับคำตอบเลยนะครับนะซึ่งพระเยซูก็บอกอยู่แล้วว่าโอ้อันเนี้ยไม่ใช่มนุษย์เปิดเผยนะแต่ พระเจ้าทรงเปิดเผยนะครับนะให้ทราบ วันนี้หัวข้อที่บอกว่าเราคือคริสตจักรนะครับนะน้องๆอาจจะเข้าใจภาพของคริสตจักรอยู่แล้วว่าเออเรามานมัสการพระเจ้าในคริสตจักร เราไปโบสถ์กันคือคริสตจักรนะนั่นก็คือความหมายหนึ่งของตัวอาคารแต่ในความหมายแท้จริงแล้วเนี่ยคริสตจักรคำนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เพียงตัวอาคารเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึง กลุ่มคนด้วยนะครับ กลุ่มคนในที่นี้คือใคร จริงๆในรากศัพท์เดิมเนี่ยนะครับคำว่าเอ็กเคลเซียนะครับ หรือคริสตจักรเนี่ย เอ็กเคลเซียคำนี้หมายถึงกลุ่มคนที่พระเจ้าเนี่ยได้เรียกออกมาและเลือกออกมารวมกันนะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งเดียวกันนะครับ อยู่ด้วยกัน นี่คือภาพที่เราน้องได้เห็นอยู่แล้ว เรามาอยู่กันในคริสตจักรเนี่ย เนี่ยคือเอ็กเคลเซีย คือทุกคนที่มาเนี่ย เป็นคนที่เชื่อในพระองค์ นะนี่คือการมารวมกัน และ รวมกันเป็นหนึ่งโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ รับการแต่งตั้งเป็นให้ทำพันธกิจของพระเจ้า นำความรอดและนำด้วยความชอบธรรมความยุติธรรม อันนี้คือ ความหมายนะครับของคริสตจักรคือเอ็กเคลเซียนะคือคนทั้งหลายคือน้องๆนี่แหละที่ดูอยู่เนี่ยนะครับเป็นคริสตจักรของพระเจ้านั่นเองนะครับ แล้วก็คริสตจักรตรงนี้นะครับในข้อต่อไปนะเราจะดูด้วยกันนะครับในข้อสิบแปดนะครับนะเมื่อกี้พระพระเยซูตรัสกับสาวกแล้วนะครับนะตรัสกับเปโตรเลยว่าอ๋อ อันนี้ไม่ใช่มนุษย์เปิดเผยแต่พระเจ้าเปิดเผยในข้อที่สิบแปดบอกว่าเราบอกท่าน ว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัย ต่อคริสตจักรไม่ได้นะครับและข้อสิบเก้า ยี่สิบบอกว่าเรามอบลูกกุญแจ ต่างๆแห่งแผ่นดินสวรรค์ไว้ ให้แก่ท่านสิ่งใดที่ท่านกล่าวห้ามในโลกสิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ และสิ่งใดที่ท่าน กล่าวอนุญาตในโลก สิ่งนั้นก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์ พระองค์ทรงกำชับ พวกสาวกของพระองค์ไม่ให้บอกใครว่าพระองค์เป็นพระคริสต์นะครับ โอเคเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ น้องๆคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าคริสตจักรคือใครครับ ก็คือผู้เชื่อ นะความหมายที่สำคัญตรงนี้นะครับพระเยซูคริสต์ได้สถาปนาคริสตจักรขึ้นบนคำพูดของเปโตรนะครับนะซึ่ง หลายคนท่านตีความว่าเปโตรนี่แหละนะครับ คือคริสตจักรนะคือ บิดาของ การแต่งตั้ง แท้จริงแล้วเนี่ย พระเยซูแต่งตั้งคริสตจักรบนคำพูดเปโตรหมายถึงอะไรครับในข้อที่สิบหกเปโตรบอกว่าไงครับพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ <coughs> พระบุตรของ พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ก็คือ พระเยซูสถาปนาคริสตจักรบนคำพูดเปโตรก็คือ คนที่ รู้จัก พระองค์และยอมรับพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับนะเพราะนั้นเราเห็นว่าคนที่มาโบสถ์ทุกคนเรายอมรับอยู่แล้ว พระองค์เป็นพระเจ้านะพระองค์เป็นพระเจ้าพระเยซูคริสต์คือพระบุตรของพระเจ้าที่มาตายเพื่อเรา นะไถ่เรา มาตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเนี่ยคือคนทั้งหลายที่ยอมรับ พระองค์นั่นแหละคือคริสตจักรนะที่พระองค์สถาปนาไว้บนคำพูดของเปโตรตรงนี้นะครับนะและคริสตจักรในที่นี้นะครับนะใน การทำภารกิจที่ได้มอบหมายให้สำเร็จคือ ชีวิตของคนที่ติดตามพระองค์นะครับใน กิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบสี่ เป็นข้อสุดท้ายนะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับ สอง สาม แต่ข้าพเจ้ามิได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่า และประเสริฐสำหรับตัวข้าพเจ้า แต่ในชีวิตของข้าพเจ้าขอทำหน้าที่ให้สำเร็จก็แล้วกัน และการทำ ปฏิบัติ ที่ได้รับมอบหมายจาก พระเยซูเจ้า คือที่จะเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐซึ่งสำแดงพระคุณของพระเจ้านั้น นะ อันนี้คือปรากฏในกิจการนะครับนั่นหมายถึงว่าการสำแดงชีวิตแห่งการเป็นพระกายพระกายคือร่วมกันเนี่ยในคริสตจักรเราเป็นพระกายของพระคริสต์นะทุกคนเป็นพระกายของพระคริสต์และเราคือคริสตจักรนะครับนะความหมายนั้น นะ ที่จะสะท้อนความรักของพระเจ้านะในการทำภารกิจเพราะนั้นสรุปวันนี้เลยนะครับว่าคริสตจักรคือใครครับนะคือคนที่พระเจ้าเรียกมารวมกัน แยกออกมานะครับ มีวิธีที่รู้จักพระองค์และยอมรับพระองค์นะเหมือนที่เปโตรเนี่ยพูดเนี่ยนะครับ คนทั้งหลายอาจจะพูดไม่ตรงว่าคนนั้นพูดแต่เปโตรบอกว่า พระเยซูคริสต์ คือพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นั่นแหละนะคือคริสตจักรนะบนคำพูดของเปโตรนี้ ใครก็ตามที่ยอมรับพระองค์นะครับนั่นคือคริสตจักรของพระเจ้าได้ตั้งขึ้นแล้วในคนนั้นนะครับ นะขอพระเจ้าที่จะอวยพรน้องๆนะครับที่จะรู้ว่าน้องๆก็เป็น ส่วนที่สำคัญนะเป็นคริสตจักรของพระเจ้านะครับนะ และเป็นหนึ่งใน กายของพระองค์ที่ขาดไม่ได้นะครับเหมือนจิ๊กซอว์ที่อยู่ร่วมกัน ตามแต่ละคนที่ มีความต่างกันแต่จะเสริมสร้างกัน และนำพระพรของพระเจ้าสู่เพื่อนๆเราหรือคนข้างนอกอีกมากมายนะครับ โอเคขอให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอบคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระเจ้าวันนี้ ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายน้องๆที่จะได้เข้าใจ คำว่าเราคือคริสตจักร ไม่ใช่แค่ตัวอาคารเท่านั้นแต่เป็น ผู้เชื่อทุกคนที่เชื่อในพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ก็สถาปนาคริสตจักรขึ้นบนคำพูดของเปโตรที่ยอมรับ ในพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรน้องๆที่จะมีชีวิตที่จะเป็นพยานถึงความรักของพระเจ้าได้เช่นกัน อธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับจริงก็มีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะและเดี๋ยวน้องๆก็ลองไปทำดูด้วยกันนะครับ